จ่ายเงินเดือนให้ผมเถอะนะครับ นี่ผมไม่ได้เงินมา2 เดือนแล้วนะครับ
ก็บอกว่าไม่มีไง ตอนนี้บริษัทกำลังมีปัญหาทางการเงิน ท่านประธานยังไม่เซ็นเงินเดือนให้พวกแก แกนี่มันพูดไม่รู้เรื่องจริง
แต่หัวหน้าค้างจ่ายผมมา2 เดือนแล้วนะครับ แล้วตอนเย็นผมต้องพาพ่อไปรักษาตัวในเมืองอีก แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่ายาพ่อล่ะครับ
แกอย่ามาทำตัวมีปัญหาได้ไหมฮะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
เออคือว่าพอดีว่าคนงานคนนี้นะครับ เขาจะมาขอยืมเงินผม แต่ผมไม่ให้ เขาก็มีปากเสียงกับผมนิดหน่อยนะครับ ใช่ไหมฮะฉันถามว่าใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ก็กลับไปได้แล้วไป
คุณตั๊ด คุณจ่ายเงินเดือนให้กับคนงานครบหรือยัง
อ๋อ เรียบร้อยหมดแล้วครับคุณจอย
ดีมาก ปีนี้บริษัทเราทำกำไรได้ดี เพราะงั้นฉันว่าปีใหม่นี้ ฉันอยากจะให้ของขวัญกับคนงานสักหน่อย
คุณจอยจะให้อะไรเหรอครับ
ฉันว่าจะให้โบนัสกับคนงานคนละ 3,000 บาท
3,000เลยเหรอครับคุณจอย 3,000 10 คนก็30,000เลยนะเนี่ย
คุณตั๊ด คุณตั๊ด
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีอะไรครับคุณจอย เรื่องเนี้ยคุณจอยให้ผมจัดการเลยนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนเลยครับ
ฝากด้วยล่ะ
ท่านประธานครับ คือตอนนี้พ่อผมอยู่ห้อง ICU นะครับ เงินก้อนนี้มันสำคัญกับผมจริงๆนะครับทำไมท่านประธานถึงไม่ยอมเซ็นจ่ายเงินเดือนให้พวกผมสักทีล่ะครับ ผมเข้าใจนะครับ ว่าตอนนี้บริษัทกำลังมีปัญหาด้านการเงิน แต่เงินก้อนนี้มันสำคัญกับพ่อผมจริง ๆนะครับ ถ้าไม่ได้เงินน่ะพ่อผมก็จะแย่เหมือนกันนะครับ ท่านประธาน ช่วยเห็นใจพวกผมด้วยเถอะนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันงงไปหมดแล้ว ใครบอกคุณว่าบริษัทกำลังมีปัญหา แล้วนี่ทำไมพวกคุณถึงยังไม่ได้เงินเดือนกัน ช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อย
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ
อืม ฉันเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว ฮัลโหลค่ะคุณปิ๊ก คุณช่วยจัดการเรื่องค่ารักษาพยาบาลพ่อคุณฝ้ายให้ฉันหน่อย ค่ะ คุณเอากระดาษนี้ไปยื่นที่ฝ่ายการเงิน เดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินเดือนทั้งหมดให้คุณเอง ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลพ่อคุณ ฉันให้เลขาฉันจัดการให้คุณหมดแล้ว คุณรีบไปดูอาการพ่อคุณเลยค่ะ
จริงเหรอครับ ท่านประธานจัดการค่ารักษาของพ่อผมหมดแล้ว จริงๆเหรอครับ
ค่ะ คุณรีบไปเถอะ ฉันอนุญาตให้คุณลางานจนกว่าพ่อคุณจะได้ออกจากโรงพยาบาล
ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะครับ
บอสเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่คุณทำบ้าอะไรอยู่คุณตั๊ด
บอสหมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับ
คุณยังถามฉันอีกเหรอว่าเรื่องอะไร ถ้าคุณฟ้าเขาไม่เข้ามาหาฉัน ฉันก็คงไม่รู้เลยว่าคุณทำตัวได้เร็วขนาดนี้ เงินเดือนคนงานอยู่ไหน โบนัสคนงานอยู่ไหน ไหนคุณบอกว่าคุณจ่ายหมดแล้วไง
บอสครับ ผมขอโทษจริงๆครับเดี๋ยวผมหามาชดใช้ให้นะครับ
คุณรู้ไหม ว่าเงินนั่นมันสำคัญกับคนงานมากแค่ไหน เขามาบอกฉันว่าพ่อเขาป่วย เขามาขอร้องฉันว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนั้นเพื่อไปรักษาพ่อ
ผมผิดไปแล้วครับ บอสอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมขอโทษจริงๆครับบอส
ขอโทษงั้นเหรอ ถ้าฉันไม่รู้เรื่องเอง คุณจะสำนึกผิดไหม เสียใจด้วยนะ ฉันไม่รับคำขอโทษอะไรทั้งนั้น ฉันให้เวลาคุณ10 นาที คุณรีบไปเก็บข้าวของของคุณ แล้วออกไปจากบริษัทฉันซะ
แต่ผมสำนึกผิดแล้วจริงๆนะครับ เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปหาเงินเดือนกับโบนัสคนงานเอาไปคืนให้หมดเลย เพราะงั้น คุณจอยอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมสำนึกผิดแล้ว
คุณสำนึกผิด หรือว่ากลัวถูกไล่ออกกันแน่ คนแบบคุณ ไม่ควรได้รับการให้อภัยอะไรทั้งนั้น แล้วเรื่องที่คุณโกงเงินเดือนพนักงานไป อย่าคิดว่าเรื่องนี้มันจะจบง่ายๆ เพราะเรื่องเนี้ย ถึงโรงพักแน่นอน